สวัสดีครับ วันนี้พบกับอาจารย์แอ๊ดคารามายแล้วครับ วันนี้จะนำเสนอ เลขเคลียร์บนล่างแม่นที่สุดในโลกนะครับ คอยดูครับ วันนี้จะเป็นเลขอะไร เอาไว้ดูขำๆเล่นๆนะครับ เดินมาทั้งหมดก็ ห้าสิบเจ็ดงวดครับ ห้าสิบเจ็ดงวด ผ่านแล้ว แล้วก็เดี๋ยว งวดใหม่นี้จะเป็นเลขอะไรครับ ไปดูครับ โอ้ย จะหลุดนะ ตอนนี้ทดสอบไมค์ใหม่อยู่ครับ ไมค์ ตามที่เห็นในกระจกนะครับ เนี่ย พูดห่างไม่ค่อยได้ยินเสียง แต่ลองดูอีกทีครับ ซื้อมาแล้วครับ เกือบ สองพัน อืม เลขเด่นบนล่างนี้เข้าทุกงวดครับ ไม่รู้จะหลุดงวดไหน ระวังให้ดีครับ สำหรับท่านที่อยากเป็น วี พี ก็เดี๋ยวติดตาม ดูเลขที่บัญชีอาจารย์แล้วก็โอนเข้ามาเลยครับ ตาม บัญชีเลขที่เนี่ย แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แอดเข้ามาเลย งวดใหม่นี่มีทีเด็ดครับทั้งบนทั้งล่างเลย วันนี้เข้าดีมาก เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูเลขเคลียร์ มาดูเลขเคลียร์ก่อนครับ ครับ อันนี้เป็นเลขเคลียร์ บนล่างครับ เคลียร์บนล่าง ข้างนอกเสียงดังมากครับ สูบบุหรี่กันบุหรี่ ฟุ้งเข้ามาข้างในเนี่ย แล้วก็มาตั้ง ตู้ม้า ขายยาดองอยู่เนี่ย โอ้ ไม่ไหว ไม่มีสมาธิพักนี้ครับ อาจารย์แย่เลย อืม อ่ะ เรามาดูเลขเคลียร์บนล่างกันก่อนนะครับ อย่างงวดที่หนึ่งครับ เด่น หกเจ็ดสาม หกเจ็ดสาม ออกเจ็ดแปดห้า มาเจ็ดนะครับ อืม งวดที่แปดครับ สองสามเก้า ออกสามสองเจ็ด มาสองกับสามครับ นี่ โอ้ย คัดจมูกเลยครับ ฟันบุหรี่เข้ามา ในห้องเมื่อกี้จามใหญ่ งวดที่สิบห้าครับ ห้าหกสอง ออกเจ็ดสองหก มาสองหก บนมาห้าล่างครับนี่ เป็นเลขเด่นบนล่างนะครับ เด่นบนล่าง ให้ดูตรงนี้ด้วย เด่นบนล่าง นี่ครับ วันที่สิบแปด สองสามเก้า ออกห้าเก้าหกแปดเก้าครับมาเข้าบนเก้าล่าง เห็นไหมครับ เอาไว้ดูขำๆเล่นๆครับดีกว่าไม่มีอะไรทำ แต่ก็เอาไว้เทียบเคียงดูได้ครับเพลินๆดี มันก็เข้ามาทุกงวดครับที่ตั้งแต่โพสต์ให้ดูนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปด หนึ่งสองแปดออกสองเก้ามาสองบนสองล่างเห็นไหมครับนี่ วันที่สามสิบสามครับสองสามเก้า หกศูนย์สองเจ็ดแปดครับ มาสองบน สองบน วันที่สามสิบหกครับสองสามเก้าออก เจ็ดหกศูนย์ล่างเจ็ดเก้ามาเก้าล่าง ยังไงก็ต้องมาครับวันที่สี่สิบ เด่นหกเจ็ดสามเลขเคลียร์บนล่างนะครับ This is clear up and down thailottery ครับ วันที่สี่สิบครับหกเจ็ดสามออกเก้าศูนย์สามหนึ่งหกข้างล่างครับออก มีหกล่างมีสามบนนี่ อ่าดูกันนะครับงวดที่สี่สิบสองเด่นสี่ห้าหนึ่ง ออกห้าหกสี่ล่างหกสองมาสี่บนครับ งวดที่สี่สิบสี่ครับเด่นศูนย์หนึ่งเจ็ด หกศูนย์เจ็ดเก้าล่างหกห้ามาเจ็ดบน งวดที่สี่สิบหกครับห้าหกสองเด่น เด่นสองได้สองบนครับได้ห้าหกล่าง วันที่สี่สิบเก้า ได้เกลือบนล่างครับสี่ห้าหนึ่ง มาห้าล่าง ได้เกลือบนล่างครับห้าสิบเอ็ดครับเด่นหนึ่งสองแปดมาสองบนสองล่างนี่ วันที่ห้าสิบสองเด่นห้าหกสอง มาครบครับห้าสองหกมาครบบนเลย วันที่ห้าสิบสามครับหกเจ็ดสาม มาหกบนหกล่าง วันที่ห้าสิบสี่ สี่ห้าหนึ่งครับมาห้าบน วันที่ห้าสิบห้า หกสี่เจ็ดเด่น สี่ห้าหนึ่งครับมาสี่บน วันที่ห้าสิบหกครับเจ็ดหกห้าเด่นหกเจ็ดสามครับออกเจ็ดหกห้า มาเจ็ดกับหก วันที่ห้าสิบเจ็ดครับศูนย์ศูนย์หกครับออกเด่นสามสี่ศูนย์ อ่า มาศูนย์บน สองตัวเลย งวดที่ห้าสิบแปดครับเด่นสามสี่ศูนย์หกสี่เจ็ดหกมาสี่ มาสี่บนครับงวดที่ห้าสิบเก้า เด่นศูนย์หนึ่งเจ็ดครับเด่นบนล่างมาบนหรือมาล่างอ่าอยากรู้ ไปดูห้อง วี ไอ พี ครับจะเฉลยให้ดู นะครับสำหรับท่านที่อยากจะเป็น วี ไอ พี ของอาจารย์นี่ก็ก็เชิญครับ ครับท่านที่อยากเป็น วี ไอ พี ก็ขอเชิญครับ แอดไลน์มาที่ ไอ ดี S U P E R V I P A D D ครับหกเดือน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ มาที่บัญชีสมภพสังแก้ว บัญชีเลขที่ ห้าเจ็ดสอง สอง สองศูนย์สี่ สองสี่ เก้า ครับ ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่ครับหกเดือน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ นี่ นี่เราก็มาดู เลขที่เข้าครับหลังนี้ หนึ่งแปดเก้าจุดนี้ครับ ในครบล่าง เจ็ดหกห้าแปดเก้าออกแปดเก้าครับ นี่ทางเลือกนี่ตัวนี้มาครบล่างครับฟูลดาว เด่นสองเก้าแปดไอเล่นสองเก้าเก้าสองสองแปดแปดสอง ก็แปดแปดเก้าครับเห็นไหม มาแปดเก้า สูตรนี้น่าสนใจครับติดตามดูได้เลยครับ จะต้องรวยกันแน่นอน อ่าตามดูครับ สูตรนี้ก็มาครบบน นี่เด่นร้อยเก้าตัว เก้าสิบงวด นี่เลขที่เข้า วี ไอ พี นะครับก็ อ่า ให้หกเจ็ดสี่เจ็ด คู่เต็งคู่โต๊ดนะครับออกสี่หกเจ็ดสี่เจ็ดหกวิ่งเจ็ดครับ เนี่ย ก็กลับตัวด้วยครับเล่นบางที เต็งโต๊ดเนี่ยนะครับถูกคู่เต็งคู่โต๊ด เนี่ยรวยนะครับ ข้างล่างไม่เจ็ดหก เนี่ยครับ วิ่งเจ็ดกับหกเล่นเจ็ดหกเล่นบนล่างไปเลยไม่ถูกตรงตรง นี่ในล่างสิบเจ็ดกับแปด เกียร์ร้อยสิบหน่วยตัวนี้เกียร์สิบหน่วยบน โอเคครับ ติดตามกับรวยๆกันนะครับอาจารย์ก็ นำข่าวมาบอกกันแค่นี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ย หกเจ็ดสี่เจ็ดคือเต็งโต๊ดนี่ครับเต็งโต๊ดเห็นไหมบอกกันตรงๆเลย เต็งโต๊ด แผ่รับเต็งโต๊ด หกเจ็ดสี่เจ็ด ถูกต้องครับ วิ่งเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดครับนี่ อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาพบกัน ในห้อง วี ไอ พี ครับ นี่เลข เคลียร์บนล่างครับงวดนี้ ศูนย์หนึ่งเจ็ดงวดที่แล้วสามสี่ศูนย์ ก็มาสี่นะครับออกสี่เจ็ดหก ครับ นี่ครับติดตาม ส่วนนี้สมัครมันจะมาสิบหน่วยครับงวดที่แล้วมาหลักร้อยหลักร้อย บนล่างสิบหน่วย นี่อย่างอันนี้ สี่หกศูนย์ห้าแปด นี่หกเห็นไหมหก ล่าง หกบนหกล่าง ครับสนใจครับพันเก้าร้อยบาท คุ้มสุดๆครับ ไม่ต้องคิดเอง แต่อาจารย์ก็ลงสูตรให้ดูด้วยเพื่อการพิจารณาสำหรับท่านที่จะ เคลียร์เลขด้วยตัวเองแล้วก็ดูอาจารย์สรุปด้วย ลงทุนกันครับการเล่นหวย แล้วก็จะโชคดี ร่ำรวยกันนะครับ อย่าขี้เหนียว ครับใจถึงใจนักเลงหน่อย โอเคนะครับพบกันนะครับรีบๆแอดไลน์เข้ามาครับ จะได้รวยบนรวยล่างครับงวดมานี้ คืนนี้สวัสดีครับ